สวัสดีค่ะ ร้าน MYCactus ลพบุรีนะคะ วันนี้จะพามาจัดสวนถาดนะคะ เรามาเริ่มจัดสวนถาดกันเลยค่ะ เราจะใช้ที่คีบน้ำแข็งนะคะ เพราะว่าแคคตัสของเรามีหนามค่ะหนามยาวนะคะ เพื่อป้องกันหนามมาทิ่มมือนะคะ ตัวแรกนะคะจะเป็นตัวนี้นะแมมสปิโนค่ะ ขุดรูนะคะ ขุดรู เพื่อที่จะเอาแมมสปิโนเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็กบนะคะ กบถมได้เลยนะคะ กบ เรียบร้อยนะคะ เขี่ยดินออกนะคะ เสร็จแล้วหนึ่งนะคะ แมมสปิโนนะคะ ต่อไปเราก็จะใช้ ตัวนี้ก็เป็นแมมสปิโนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะหนามสีขาวนะคะ เราจะจัดแบบ slope นะคะ สูงแล้วก็ต่ำลงเรื่อยๆนะคะ ขุดรูเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใช้ที่คีบน้ำแข็งนะคะ คีบแมมสปิโนเข้าไปนะคะ ระดับความห่างก็พอประมาณนะคะ แล้วเราก็ใช้ที่ช่วยนะคะ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ช่วยปลูกนะคะ ใช้ดีมากเลยนะคะ ที่ร้านมีขายนะคะ ตัวนี้ชุดละ35 บาทค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นแมมโคลัมเบียนานะคะ การจัดสวนถาดจัดได้เลยนะคะ ตามความเหมาะสมหรือที่เราชอบนะคะ ที่ร้านรับจัดสวนถาดนะคะ ลูกค้า ร้าน MYCactus ลพบุรีนะคะ เราชอบแบบไหนเราจัดได้เลยนะคะ ที่ร้านรับจัดสวนถาดค่ะ ลูกค้าจะมาจัดเองหรือจะให้แม่ค้าจัดให้ก็ได้นะคะ เราชอบแบบไหนตามใจเราได้ออกแบบเองได้เลยนะคะ หรือจะให้แม่ค้าออกแบบให้ก็ได้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นกระบองทองนะคะ สีทองสวยมากเลยค่ะ ทองเหลืองอร่ามเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะวางตรงนี้นะคะ กระบองทองหนาม ไม่คมนะคะ เราสามารถจับได้นะ เราสามารถจับได้เลย แล้วก็ปลูกแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วแต่ความชอบของเรานะคะ เราชอบแบบไหนสไตล์ไหนปลูกได้เลย ตัวนี้จะเป็นอีชินอฟนะคะ อีชินอฟบอลลูนนะคะ เขาจะมีปุยขาวๆสวยๆแบบนี้ค่ะ จับได้นะคะ ตัวนี้นะ อันนี้แม่ค้าตัดรากไว้แล้วนะคะ เพื่อความรวดเร็ว เพื่อความรวดเร็วในการปลูกในการ สาธิตให้ลูกค้าดูนะคะ จะได้ไม่ต้องแบบ จะมาติดขัดเรื่องการตัดรากนะคะ เราตัดรากได้เลยนะคะ ลูกค้า แล้วเราก็ไม่รดน้ำนะคะ พอเราปลูกเสร็จ นับไป7วันนะคะ ค่อยรดน้ำนะ เพราะว่ารากกระทบกระเทือนนะคะ เรามีการตัดรากไม้ แม่ค้าก็จะปลูกสไตล์นี้นะคะ ให้เขาสโลปลงนะคะ แบบนี้นะคะ ลูกค้าชอบแบบไหนก็ปลูกได้เลย ตาม สไตล์ของลูกค้าได้เลยนะคะ เสร็จแล้วตัวนี้แม่ค้าจะใช้ม้าเขียวนะคะ ม้าเขียวลงตรงนี้นะคะ ม้าเขียว นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้แม่ค้าก็จะใส่ม้าลายนะคะ ตัวนี้นะ ม้าลาย รากเขาเยอะนะคะ เราก็จะขุดรูกว้างหน่อย แล้วแม่ค้าก็จะใส่ ตัวนี้นะคะ แมม ขนนกเหลืองค่ะ ดอกชมพูนะคะ ตัวนี้นะ เราตัดรากเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะขุดรูลึกหน่อยนะคะ ขออภัยค่ะ ขุดรูลึกหน่อยนะคะ เพราะว่ารากของน้องนั้นยาวมากค่ะ หมุนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่แมมขนนกขาวนะคะ ตัวนี้จะเป็นดอกขาวนะคะ ดอกกำลังมาค่ะ ขุดหลุมเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ เอาน้องใส่ลงไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ หรือใครต้องการที่แบบว่าชอบไม้เยอะๆนะคะ เราก็ ใส่เยอะๆได้เลยนะคะ แล้วก็ปรับดินนะคะ เพื่อที่เราจะโรยหินต่อไปนะคะ ต่อไปแล้วก็จะโรยหิน เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใส่ปุ๋ยนะคะ แม่ค้าจะใส่ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยสูตร 6 เดือนนะคะ ออสโมโคสพัทนะคะ สูตร 6 เดือน ก็คือเป็นสูตรบำรุงต้นและเร่งดอกนะคะ ใส่ทุก 6 เดือนนะคะ เราก็ใส่สตาร์เกิลจีไล่มดไล่แมลงนะคะ ตัวนี้นะ สตาร์เกิลจีแม่ค้าแนะนำให้ใส่ทุก 1 เดือนนะคะ ใส่ทุก 1 เดือนได้เลยนะคะ เพราะว่าจะละลายไวค่ะ เวลาที่เรารดน้ำนะ ละลายไวมากเลยนะคะ เราจะโรยหินสีขาวกันนะคะ เดี๋ยวเรากดตรงนี้ลงก่อน เราปรับดินของเราเล็กน้อย หมุนนะคะ เราจะใส่หินให้รอบเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นหินโรยหน้านะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับไม้แล้วก็ประคองลำต้นให้แข็งแรงนะคะ เพราะว่าไม้ที่เราปลูกใหม่เนี่ยเขารากเขายังไม่เดินนะ อาจจะโยกไปโยกมานะคะ ยังไม่ได้มีการยึดติดนะคะ ไม้จะโยกไปโยกมานะคะ หินโรยหน้าก็จะช่วยประคองลำต้นให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็ทำให้สวยงามนะคะ เราใช้ตัวนี้ช่วยนะคะ หินโรยหน้าเราสามารถเลือกใช้ได้ตามสีที่เราต้องการเลยนะคะ เราชอบสีไหนแล้วก็ ใช้ได้เลย หรือเรามีสีไหนเราก็ใส่ได้นะคะ ตามที่เราสะดวกเลยนะคะ อันไหนไม่พอเราก็เติมเข้าไปนะคะ ก็จะมีข้างในนี้นะคะ ที่เป็นหนามๆเนาะ หินลงไปไม่ได้ เราค่อยๆเทลงไปนะคะ ค่อยๆเขี่ยลงไปนะคะ อุ้ย <laughs> ขออภัยค่ะ กล้องล้มนะคะ กล้องล้ม ไม้เราก็จะเอียงนิดนึง ตรงไหนหินไม่พอเราเติมได้นะคะ เราใช้ฟอเซตช่วยได้นะคะ คีบหินออกมานะคะ ที่มันร่วงเข้าไปนะ ค่อยๆคีบนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวมาให้ดูเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาประดับตกแต่งด้วยหินนะคะ ใส่หินตัวนี้วางลงไปนะคะ หินตัวนี้นะคะ
ที่ไปไม่ได้ เปลือกปวดที่ บอกปวดใหม่ก็เตือนใจที่ไกลไม่มา
แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือเราจะวางด้านข้างก็ได้นะคะ เราสามารถประดับได้หมดเลยนะ อย่างนี้นะคะ ค่ะ แบบนี้ก็สวยนะคะ หรือเราจะใช้เป็นก้อนเล็กๆก็ได้นะคะ ใช้เป็นก้อนเล็กๆวางตรงนี้ นะคะ
รออะไร
ก็ทำเป็นน้ำนะคะ
ใครมาดูแล้วเรียงไม่เหมือนเดิมตบหน้าให้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เรียงไม่สวยเหมือนเดิมจะตบหน้าให้
อันนี้เราทำน้ำนะคะ เป็นน้ำ น้ำไหลออกมาจากโขดหินนะคะ
เรียงไม่สวยด้วย
น้ำจะไหลออกมาจากโขดหิน เดี๋ยวเราเอาหินออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็มาประดับใหม่นะคะ เราจะแต่งด้านข้างนะคะ ขอบข้างนะ แต่งขอบข้างด้วยสีด้วยหินกรวดนะคะ ตัวนี้ขออภัยค่ะ ตัวนี้จะเป็นหินลูกรังนะคะ หินลูกรังสีน้ำตาลเม็ดเล็กนะคะ ถ้าเราจะทำเป็นพื้นดินก็ได้นะคะ ทำเป็นทาง ใช้ตัวนี้ทำเป็นทางได้ค่ะ ตัวนี้จะสีสวยนะคะ
ดอกไม้ค่ะดอกไม้ถูก ดอกไม้เลขเข้ามาเลขเข้ามา
เพิ่มขอบนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากสวนถาดวันนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาตุ๊กตามาประดับตกแต่งกันนะคะ มีแมลงนะคะ เราสามารถประดับตกแต่งได้นะคะ แมลงมาบินตอมดอกไม้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหมูป่านะคะ หมูป่า นกนะคะ นกมาหากินปลานะคะ นกนะ จะมีนกเล็กนกใหญ่นะคะ เป็ดนะคะ เป็ด น้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ที่ร้าน MYCactus ลพบุรีรับจัดสวนถาดนะคะ หรือลูกค้าจะมาจัดเอง ออกแบบเอง หรือจะให้แม่ค้าจัดให้ก็ได้นะคะ สนใจสอบถามมาที่เพจ MYCactus ลพบุรีได้นะคะ ทักแชทถามแม่ค้าได้เลยนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ